เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแบบรวดเร็วเลย เพราะว่านี่จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าสโลแกนของดิฉันค่ะห้าโมงเย็นใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ ดิฉันมาทีหลังกลับก่อนนะคะ ดิฉันรีบนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะอยู่กับเราที่ลานจอดของบางนาแทรคเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณอริยวัฒน์นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับ พี ซี สามสิบ พี ซี สามสิบห้า ที่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้นะจ๊ะเป็นสภาพเดิมๆนะจ๊ะยังไม่ได้ทำการตรวจเช็คซ่อมบำรุงยังไม่ได้ล้างอัดฉีดยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ มาจากท่าเรือแบบไหนก็มาจอดที่ลานจอดของเราแบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังมองหารถเล็กนะคะ ก็เลือกจับจองเอาไว้ในใจนะจ๊ะพี่จ๋าชอบคันไหนนะคะ ยังไงพี่โทรมาสอบถามได้ หรือจะทำการสั่งซื้อสั่งจองออนไลน์มาก็ได้นะคะ เพราะว่าเราพาดูแบบละเอียดทั้งคันเลยนะคะ เอาง่ายๆเหมือนพี่มาเดินดูรถกับหนูเลยจ้ะนะจ๊ะที่จะพาชมต่อไปนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวก่อนจะพาไปดูรถขอแจ้งรายละเอียดก่อนนิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมดหกคัน และรถเล็กนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ มีบริการไฟแนนซ์คอยบริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ราคาที่บอกไปเป็นราคาเงินสดนะคะ ถ้าท่านจะเข้าไฟแนนซ์จะบวกภาษีมูลค่าเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ถ้าท่านจะเข้าไฟแนนซ์นะคะ ราคาที่บอกไปไปเป็นราคาเงินสด แล้วก็เป็นราคาคร่าวๆไม่เป๊ะ เพราะอะไรของเราเป็นรถมือสองนะจ๊ะ ไม่ใช่รถมือหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรจ๊ะราคาไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เวลามาเลือกซื้อรถนะคะ อาจจะไม่ทำสีอาจจะเก็บเอ่ออาจจะเช็คระบบแค่บางส่วน แน่นอนราคาแต่ละคันก็เลยไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูคันแรกกันเลยจ้ะพี่จ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ผามพามผามพาม นี่ ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดหกคันนะจ๊ะคันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ ร้านเรานะคะรถเล็กนานๆทีจะมีเข้ามานะคะ แต่ดิฉันรับประกันให้ว่าร้านเราคัดรถสวยๆมาเพื่อคุณลูกค้าของเราทั้งนั้นค่ะนะคะสี่ตันเราก็มีแต่ตอนนี้ยังไม่เข้ายังไม่เข้าอดใจรอกันก่อน ตอนนี้มีแค่มีเอ่อที่สามตัน แล้วนี่จ้ะก็ขยับไปเป็นเจ็ดตันเลยนะคะ มีเป็นสามสิบ สามสิบห้าแล้วก็ขยับไปเป็นเจ็ดสิบเลยจ้ะพี่จ๋าแล้วก็ไปเป็นร้อยยี่สิบแล้วก็สองร้อยเลยจ้ะนะจ๊ะแต่ถ้าพี่กำลังมองหารถขุดขนาดร้อยยี่สิบร้านหนูมีเยอะมากนะคะดูนะคะร้อยยี่สิบมีเยอะมากพี่จ๋านะคะ เดินเล่นสามวันก็ไม่ทั่วนะจ๊ะพี่ดู นะร้อยยี่สิบมีเยอะจริงอะไรจริง แต่คอนเทนต์ของเราวันนี้นะคะก็คือสามสิบเพราะฉะนั้นเราไปดูคันแรกของเรากันเลยดีกว่า เรามีทั้งแบบมีเก๋งแล้วก็ไม่มีเก๋งนะคะสำหรับคันแรกของเราจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อน อันนี้คือแบบเต็มตัวเต็มตัวนี่อาโชว์ซะหน่อย อันนี้คือมาเดิมๆนะคะ ยังไม่มีเอ่อเจ้าของด้วยทุกคันที่พาดูวันนี้คือยังไม่มีเจ้าของ แล้วก็มาเดิมๆยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ยังไม่ได้เปิดซิงเลยนะคะ นี่เดิมๆ คันนี้เป็น พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง ค่ะสำหรับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง นะคะ ปีที่เริ่มต้นผลิตก็จะเอ่อมีตั้งแต่ สองพันห้า สองพันเจ็ด ประมาณนี้นะคะ พี่จะเอ่อ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไม่มีจ้านะจ๊ะไม่มีจ้า พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ โอเค นะคะสำหรับคันแรกของเรานะคะผู้ชม อ่า พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง อันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ที่มาจากญี่ปุ่นเลย ของเรานำเข้าจากญี่ปุ่นประเทศเดียวนะคะสำหรับไม่มีเก๋งแบบนี้เอาง่ายๆ ราคาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาทนะคะ ประมาณนี้ นะคะ นี่ อันนี้คือราคาที่เอ่อตรวจเช็คให้ให้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะคะ อันนี้คือราคาที่แบบอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะคะ บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะคะ คันนี้มาเป็นแท็กเหล็กเลยนะคะ แล้วก็มีระบบใบมีดมาด้วยนะจ๊ะสำหรับ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง นะจ๊ะ ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นยันมาสามสูบนะคะคุณผู้ชม เป็นยันมาสามสูบนะจ๊ะ อ่ากำลังแรงม้าก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด แรงม้านะคะ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมตูดน้องเขาเปิดไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะอันนี้ทางร้านเราทำการเก็บให้ได้อยู่แล้วนะคะ ที่อยากจะเน้นให้คุณผู้ชมดูก็คือมาดูเครื่องยนต์น้องเขาจากมาดูสภาพภายใน ภายนอกยังไงก็ทำได้นะคะ เอามีเสือกพร้อมนะคะ มีเสือกผูกมาพร้อมดิฉันขออนุญาตไม่ไม่แกะเสือกนะคะกลัวผูกแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะเห็นไหมคะนี่ ถ้าไม่ชัดเจนบอกได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นเครื่องยันมานะคะนี่ยันมาสามสูบนะคะ engine ยันมานะคะ อ่าอันนี้เป็นปั๊มนิ้วนะคะคุณผู้ชมเออ ปั๊มนิ้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่คือเครื่องยนต์มาสวยมากแล้วอันนี้เราก็ยังไม่ทำการล้างอัดฉีดใดๆนะคะ อันนี้คือมาเดิมๆนะคะ มาเดิมๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับท่านใดนะจ๊ะที่แบบว่าเฮ้ยสนใจนะจ๊ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยอันนี้สำหรับคันที่หนึ่งนะคะสำหรับรถเล็กก็จะเหมาะสำหรับพวกงานวางท่อนะคะ งานที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด งานแบบว่าอะไรดีอะ งานเล็กๆ ชิลๆสบุยสบุยสบายๆนะคะคุณผู้ชม นี่ขึ้นตึกก็ง่ายนะคะสำหรับใช้งานภายในอาคารนะคะ เพราะน้องเขาคันเล็ก น้ำหนักก็อย่างที่บอกค่ะ พี ซี สามสิบ ก็อยู่ สาม ตันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเป็นต่อนะคะ นะคะ คันนี้มาเดิมๆ อันนี้ก็ไม่มีตู้แอร์นะคะ ไม่มีเก๋งเอางี้ไม่มีเก๋งนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ ขึ้นไปนั่งปุ๊บนะคะ วิสัยทัศน์แบบว่าเลิศมากนะคะ มองได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่นะคะ สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลยจ้าสำหรับเบาะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ อันนี้ทางร้านเราเดี๋ยวเดี๋ยวหุ้มหนังให้ใหม่นะคะทำให้อย่างดีเลยนะคะสำหรับคันแรกของเราผ่านไปเนาะ ผ่านไปเนาะนะคะ นี่นะคะ ดูช่วงลงช่วงล่างเข้านิดนึง อ่านะคะ โลด นะคะ ของเรารถเล็กตอนนี้ สามสิบ สามสิบห้า เรามีเฉพาะยี่ห้อโคมัสุนะคะคุณผู้ชม ยี่ห้อโคมัสุนะจ๊ะสำหรับเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อขายรถจากเราไปเรามีอะไหล่จำหน่ายนะคะ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นที่เรานำเข้ามา หรือถ้าท่านไม่สะดวกซื้อกับเรานะคะ บ้านท่านอยู่ใกล้ศูนย์โคมัสุก็เข้าศูนย์ได้เลย เพราะเราก็เบิกอะไหล่ศูนย์นะคะ มาทำรถให้กับคุณลูกค้าอาคันแรกผ่านไปเราไปดูคันที่สองกันเธอ เราไปดูคันที่สองกันเนาะ คันที่สองเป็น พี ซี สามสิบห้า ก็ยังไม่มีเก๋งเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ อ่า พาม พามอันนี้ จ้านี่ อ่า ในเรื่องบุ้งกีหรือส่วนต่างๆไม่ต้องกังวลนะคะอ่ายกตัวอย่างบุ้งกีซื้อขายกับเราไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนฟันนะคะเสริมข้างเสริมหลังให้เรียบร้อยนะคะบูมอาร์มนะคะเช็ครั่วซึมรั่วซึมมาสั่นเช็ครั่วซึมเช็คระบบความร้อนหลายท่านกลัวมากรถเล็กกลัวเรื่องระบบความร้อนอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะทีมช่างของเราดูแลให้อย่างดีนะคะตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะรั่วซึมเช็คให้ทุกจุดของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งคันนะคะนี่นะคะเช็คให้ทุกระบบเลย คันที่สองของเรานะจ๊ะคันนี้เป็น พี ซี สามสิบห้าจ้ะ เอ็ม อาร์ สอง นะคะ เอ็ม อาร์ สอง สำหรับกำลังแรงม้านะคะเร่งได้สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ไม่เกินนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ก็ยังเป็นเครื่องยันมาสามสูบเหมือนเดิมจ้ะคุณผู้ชมจ๋านะจ๊ะเป็นเครื่องยันมาทั้งหมดเลยนะ พี ซี สามสิบ สามสิบห้า ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ สอง สาม เครื่องยนต์ยังเป็นยันมาทั้งหมดนะคะสามสูบหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้ดูคันที่สองของเรานะคะ อ่า มาแล้วคนสวยรถสวยมาแล้วครับขอบคุณค่ะทุกคันยังไม่มีเจ้าของนะคะคันนี้มาเป็นแท็กยางนะคะคุณผู้ชมคุณลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กได้นะคะ ราคาเอาง่ายๆนะคะมีตั้งแต่ หกแสนห้าหมื่น เจ็ดแสน ไปจนถึง แปดแสน นะคะไม่เกินนี้แน่นอนแต่ถ้ามีแบบเป็นเก๋งก็อยู่ไม่เกิน แปดแสน แปดแสนห้าหมื่น แน่นอนค่ะถ้ามีเก๋งมาด้วยนะคะ ดูคันที่สองกันก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปดูคันอื่นนะคะก่อนที่เราจะพูดไปเรื่องอื่น นะคะอย่างที่บอกไปคันนี้มาเป็นแท็กยางนะจ๊ะ อ่าเราขอดูเครื่องยนต์หน่อย ปอมปอมนายรถคือยังไม่ได้ล้างอัดฉีดนะคะ นี้ดูก็รู้นะคะ ว่าเป็นคราบโคลนนะคะ โคลนเป็นโคลนเด้อคุณผู้ชมมาเดิมๆยังไม่ได้ล้างอัดฉีดเด้อนะคะ นี่ รถรถปัวปัวนะคะสำหรับรถร้านเรานี่ สวัสดีจ้าโดยขน้อยนะคะ คันที่สองคันที่สอง เลิศอยู่นะคะ ได้อยู่ ตรวจเช็คให้ทุกจุดนะจ๊ะไม่ต้องกังวลนะคะไหมคะเดิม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  เดิมเดิมๆเลย งามค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายอ้ายนะคะ โอเค เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะ คันที่สองผ่านไป ต่อไปคันที่สามจ้า คันนี้เป็น พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามค่ะ นะคะ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามคันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ยังไม่มีเก๋งนะคะ ยังไม่มีเก๋งนะคะ คุณผู้ชมขึ้นไปนั่งแล้วก็เนี่ยจ้าหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะจ๊ะ วิสัยทัศน์กว้างไกลมากคุณพี่คะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรามากเมืองร้อน เมืองร้อนนะคะ นั่งชิลๆจิบกาแฟจ้าแล้วก็ปาดเหงื่อไปนะจ๊ะ แล้วก็จก แล้วก็จกดินไปด้วยนะคะ เหมาะมากนะคะ นี่อ่ะคันที่สาม นะคะ เห็นแล้วร้อนเลยนะคะ ร้อนแทนคนขับ อ่าคันนี้มาเป็นแท็กเหล็กนะคะ แล้วก็มีระบบใบมีด ระบบใบมีดมาเอ่อมีมาทุกคันนะคะ นี่จ้ะพี่จ๋ามีมาทุกคันนะจ๊ะ รับแอดนะครับมูเต็มกดติดตามเนอะจ้า เพื่อนเต็มนะคะ กรุณากดติดตามด้วยนะคะ คุณพี่ขาต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเฟซนี้เอ่อปกติพี่โจเล่นนะคะ เพื่อนเขาเต็ม ส่วนมากเพื่อนไม่มีผู้ชายนะคะ มีแต่ผู้หญิงนะคะ สุภาพบุรุษท่านใดที่อยากจะแอดเฟซบางนาแทรคเตอร์ ยังไงกดติดตามเอาเด้อนะคะ พี่โจเข้าไว้แอดแต่ผู้หญิงนะคะ คันที่สามคันที่สามคันนี้เป็น พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเครื่องยนต์กันหน่อยนะคะ พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ยันมาสามสูบนะคะ เครื่องยนต์ยันมาสามสูบป๊าด สำหรับปีที่เอ่อเริ่มผลิต พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสามก็จะเป็นรถเอ่อเริ่มผลิตในปี สองพันเก้า ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมดู ดูภายในของน้องเขา ดิฉันไม่เน้นให้คุณผู้ชมไปเน้นภายนอกมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำได้เก็บได้ อยากจะให้ดูเดิมๆนะคะ ถ้ารถมาสวย สภาพข้างในมาสวย คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่ารถของคุณลูกค้าคุณผู้ชมเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย มาเดิมๆดีๆแท้ๆจากญี่ปุ่น มันเลิศที่สุดนะคะ นี่นะคะ เอาฝนตกอีกแล้ว ว่าแต่ข่อยเหตุงานมันฝนตกโหลดนะคะ เริ่มทำงานนี่คือฝนตกเลย ไม่รู้จะมองเห็นไหมนี่ยังเป็นเครื่องยันมาอยู่นะจ๊ะ ยังเป็นเครื่องยนต์ยันมา นี่ ปัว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  ปัวปัวเลยนะคะ นี่เน้นเน้นเน้นภายในเน้นภายในนะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยรถเรามาสวยมากเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คันที่สามโอ้คันนี้มาสวยนะจ๊ะเป็นเป็นขีดสามนะ เป็นขีดสามมีแค่เฉพาะยี่ห้อโคมัสุนะคะ ตอนนี้ ถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกอะไรโคมัสึป่ะโคมัสึสำเนียงเราไม่ได้นะคะ เป็นโคมัสุไปก่อน นะคะ โอเค คันที่สี่เรามาดูแบบที่มีเก๋งกันบ้างนะคะ มีเก๋งเนี่ยรถจากญี่ปุ่นมานะคะ ไม่มีแอร์เย็นนะคะเขาเรียกว่าเป็นฮีตเตอร์มาไม่รู้พูดถูกไหมนะคะ แต่ถ้าซื้อขายกับทางร้านเราไปนะคะ เรามีบริการติดตั้งแอร์ให้ท่านให้ท่านด้วยนะคะ ขุดไปนะคะแอร์เย็นฉ่ำสบายใจ แต่คันนี้ถึงไม่มีแอร์ไม่เป็นไรนะคะ วิสัยทัศน์กว้างไกลกว่าค่ะ มองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ปาดเหงื่อไปด้วยนะคะ จิบกาแฟเบาๆนะคะ แล้วก็ขุดดินไปนะคะ ส่วนคันนี้ค่ะ ซื้อขายกับเราไปเดี๋ยวเรามีบริการติดตั้งแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแท็กยางค่ะ เปลี่ยนเป็นแท็กเหล็กให้นะคะ คันนี้มาสวย คันนี้เป็น พี ซี สามสิบห้า เอ็ม อาร์ ขีดสองนะคะสำหรับคันที่สี่ของเรา พี ซี สามสิบห้า เอ็ม อาร์ ขีดสองจ้านะจ๊ะ อันนี้คือมาเดิมๆนะ ยังไม่ทำอะไรให้ หลายท่านนะคะ อยากจะรู้ว่าทำออกมาแล้วเป็นยังไง พี่จ๋าเข้าไปที่ช่อง YouTube ของเราค่ะ รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ เรามีรีวิวนะคะสำหรับรถเล็กไม่ว่าจะเป็น สามสิบ สี่สิบ ที่ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วออกมาสภาพไหนคุณพี่ไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ขอดูภายในหน่อยนะจ๊ะ เปิดประตูใจนิดนึง นี่ นี่จ้าภายในนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปจ้า ถ้าเบาะขาดเราก็ทำให้ใหม่นะจ๊ะ อ่า ดูภายในเด้อนี่นะคะ อันนี้คือมาเดิมๆเลย เออ เลิศเลิศยังว่าผุบ่หยังเด้อนี่นะคะ มาสวยคักเด้อค่ะพี่น้อง มาสวยอยู่ สวยสวยสวย สำหรับน้ำหนักนี่เห็นบอเขาจะบอกไปนี่น้ำหนัก สี่จุดหก ตัน เด้อพี่น้อง แมนบ่ล่ะ แมนบ่ล่ะ ใช่ นะคะ ว้าม อ่ะ อันนี้คือสภาพภายนอกนะคะ เราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะสำหรับคันนี้ ฟาบ ปาติโท เบิงเด้อคันนี้จบที่เท่าไหร่ คันนี้ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทนะคะ แปดแสน บาท ประมาณเด้อ นะคะ นี่อันนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ยันมานะคะ มีเก๋งมันก็ไม่ต่างกันค่ะ มีเก๋งกับไม่มีเก๋งเครื่องยนต์เหมือนกันนะจ๊ะ เครื่องยนต์ยันมาสามสูบนะจ๊ะ เอ่อกำลังเร่งสูงสุดได้ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดหก หรือ ยี่สิบแปด แรงม้า ไม่เกิน ยี่สิบเก้า แรงม้านะคะ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีอย่างที่บอกไปนะคะ เป็นปั๊มนิ้วนะคะ ดิฉันรู้เท่านี้นะคะ อย่าถามเยอะกว่านี้นะคะ ตอบไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องงานจ้ะพี่จ๋านะคะ นี่เลย คันที่สี่ของเฮารถ นะคะ โอเค ต่อไปคันที่ห้าจ้ะ คันที่ห้าจ้ะ อ่า นี่คันที่ห้า น้องก็อาจจะจอดเบียดกันนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวจะพาดูแบบเต็มคัน คันนี้ก็เป็น พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ ขีดสองค่ะนะคะ นี่ เป็นแท็กเหล็กมาเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะคันนี้เบาะยังมาสวยอยู่เลยนะคะ สภาพภายนอกถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้นะคะ คันที่ห้าของเรา ชอบคันไหนนะจ๊ะ หยิบใส่ตะกร้าไว้จ้านะ หยิบใส่ตะกร้าไว้ พอไลฟ์สด พอไลฟ์สดจบปุ๊บนะจ๊ะ เข้าไปที่ตะกร้าสินค้าของท่านแล้วกดคิดเงินค่ะนะคะช่างรอทำอยู่นะคะ เลือกจองได้เลย อันนี้คันที่ห้าของเรา ไม่มีเก๋งนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน บาท ทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรื่องราคาเรามาคุยกันตอนปิดคลิปนะคะ อ่า คันที่ห้า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะคะ เดิมๆมายังไง พร้อมๆ เปิดเลย ป้าตีโท สวยมากเธอ ดูดูดู นี่คันที่ห้านะ คันที่ห้านะจ๊ะ อันนี้คือมาเดิมๆยังไม่ทำอะไรเลย สดสดซิงซิงนะคะ นี่ ปัวปิดก่อน ปิดก่อน เปิดให้ดูแบบไม่เยอะเอาไว้แบบให้อยากเล่นๆนะคะ ถ้าอยากดูนานๆนะคะ แนะนำให้ซื้อค่ะนะคะ ซื้อได้ ซื้อได้นะจ๊ะพี่ยังไม่มีเจ้าของสักคันเลยนะจ๊ะ ไปดูคันที่หก คันที่หกเป็น พี ซี สามสิบห้า เอ็ม อาร์ ขีดสองนะคะ อันนี้รถมาเป็นสีนี้นะคะ แต่สีเดิมๆก็เป็นสีเหลืองโคมัสุนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ ซื้อขายไปอยากจะให้ทำสีนี้เหมือนเดิม หรือเป็นสเปคเดิมๆของตัวรถ เราทำให้ได้หมด หรือจะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ คันนี้มาสวยมากพี่จ๋า มีเก๋งด้วยนะจ๊ะ มีมีเก๋งมาด้วย อย่างที่บอกไปจ้า ซื้อไปเดี๋ยวหนูติดแอร์ให้นะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้า ปัวปัวนะคะ อันนี้คือมาเดิมๆเด้อยังไม่ได้เช็คอะไรนะคะ หลายท่านอาจจะตกใจ เฮ้ยอะไรเนี่ยนะคะ ยังไม่ทำอะไรจ้า มาเดิมๆแบบนี้นะคะ ขอดูภายในนิดนึง คันนี้มาเป็นแท็กเหล็ก พี่แต่ซีร้อยยี่สิบขีดหนึ่งยังไม่เข้าเลยจ้า ยังไม่มีเลย ตอนนี้มีแต่ขีดสามนะจ๊ะ พี่สิงห์ขนองนาเจ้าพ่อรถดิน ตอนนี้มีแต่ขีดสามป๊าดคันนี้เบาะแบบยังมาเลิศๆอยู่อยู่เลย ภายในถือว่ามาแบบสวย ความสวยนะคะทุกคน ความสวยมาสวยมาก นี่จ้า นี่จ้านะ อ่ะ ให้ดูแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อย คันนี้รู้สึกว่าพี่โจจะถ่ายรูปโพสต์ลงไปอยู่นะนะคะ ถ้าท่านใดอยากดูแบบเต็มคันแบบละเอียดละเอียดนี่ต้องมาดูไลฟ์สดไลฟ์นี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าพาดูทั้งคัน พาดูทั้งคันเหมือนกับว่าเรามาเดินดูรถอยู่ด้วยกันเลยเธอนะ ไม่ต้องขอลงขอรูปหรอกเนี่ยเห็นไหมพาดูทั้งคันเลยเนี่ยนะ ไม่ใช่อะไรไม่ได้ถ่ายเก็บไว้นะจ๊ะมาหลายคันเกินนะจ๊ะ memory โทรศัพท์เต็มหมดแล้วจ้ะนะขออนุญาตใครอยากจะดู พี ซี สามสิบ ทั้งร้านมีรูปไหมครับดิฉันขออนุญาตส่งเป็นลิงก์ค่ะ เป็นคลิปนะคะ ตอนนี้ memory โทรศัพท์ดิฉันเนี่ยเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากถ่ายรูปเก็บไว้ คันนี้นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องยันมาเป็นเครื่องยันมาทุกคันนั่นแหละสามสูบพี่น้องสามสูบ นี่บอเลิศเลิศพาดคันนี้มาสวยสวยทุกคันแหละเนาะเห็นไหมนี่โอเค จบไปจบปิ๊ง ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด หก คันนะคะสำหรับรถเล็กขนาด สามสิบ สามสิบห้า นะคะ นี่ หลายท่านงงๆเฮ้ยงงๆทำไมรถเล็กราคามันสูงจังเลยอ่ะ ดิฉันก็งง ดิฉันก็งง ไม่ใช่อะไรนะคะ เอาตรงๆเลยคือต้นทุน เอาง่ายๆว่ามันสูงอยู่แล้วสำหรับรถเล็ก แล้วสองโคมัตสุนี่ก็คือเป็นเอ่อเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นรถตลาด เราไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออื่นหรือแบรนด์อื่น ไม่ดีหรือไม่ติดตลาดนะคะ แต่โคมัตสุหลายๆท่านก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเลยในเรื่องของอะไหล่ค่ะ โคมัตสุนี่เขามีศูนย์บริการทั่วประเทศทั้งในไทย อันนี้เราพูดถึงในไทยนะนะคะ มีศูนย์บริการทั่วประเทศ คุณลูกค้าคุณผู้ชมสามารถไปซื้ออะไหล่ที่ศูนย์ของเขาได้ง่ายๆใกล้บ้านนะคะ ที่สำคัญเป็นรถติดตลาดสองซื้อขายราคาไม่ตกนะคะสำหรับรถรถรุ่นรุ่นนี้ โอ้ยปากดิฉันเป็นลายลิ้น ขอดูที่นาทีร้อยยี่สิบลูกเอาไว้ไลหน้านะ อันนี้จะพาดู สามสิบ กับ สามสิบห้า ก่อนนะครับนะร้อยยี่สิบเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ เพราะว่าพี่จะเอาคลิปนี้ไปลงใน YouTube ด้วย เดี๋ยวร้อยยี่สิบเอาไว้พรุ่งนี้ขอติดไว้ก่อนนะคะ น้องเป็นต่อ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาตามสัญญานะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาง่ายๆต้นทุนรถเล็กน่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกรถเราคัดมานะคะ ธรรมดาค่ะต้นทุนมาค่อนข้างสูงนะคะ แต่เรารับประกันค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ทางร้านของเราตรวจเช็ครถของท่านให้อย่างดีทำให้เรียบร้อยค่ะ เอารถของเราไปใช้งานใช้แบบสบายใจไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องซื้อไปซ่อมไปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถขุดนำเข้า แล้วเป็นมือสอง มือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ดิฉันแนะนำร้านนี้ค่ะ บางนาแทรคเตอร์นะคะ ที่ฉันกำลังไลฟ์สดอยู่นะขณะนี้เพราะอะไรคะ ซื้อขายรถกับเราไปนะคะ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วจบเลยนะคะ เรามีโรงซ่อมค่ะ ไว้บริการคุณลูกค้าตลอดอายุการใช้งานของรถคุณลูกค้าเลย หลายท่านกังวล โอ้ยซื้อรถนำเข้าไปซื้อรถเก่านอกไป จะมีที่ซ่อมไหมจะมีอู่ซ่อมไหม ร้านเราที่เดียวจบค่ะนะคะ มีอู่ซ่อมคอยบริการคุณลูกค้า นะคะ ซื้อขายรถไปนะคะ เราก็ยังมีการรับประกันสินค้าให้อีก หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ หลังจาก หนึ่ง เดือนไปอย่างที่บอกค่ะ ตลอดอายุการใช้งานของรถเลยคุณผู้ชม มีช่างไปบริการถึงที่บ้าน หรือจะย้ายรถมาที่นี่ก็ได้นะคะ ดูแลให้เต็มที่นะคะ ลูกค้าบางนาแทรคเตอร์ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเลยเวลางานมา สิบสาม นาทีแล้วนะคะนะคะ มาทีหลังกลับก่อน มาทีหลังกลับก่อนคือคอนเซปต์ของดิฉัน สวัสดีครับมาช้าไม่เป็นไร ไลฟ์สดของเรานะคะ เราปิดไปปุ๊บ คุณผู้ชมสามารถย้อนหลังกลับไปดูได้นะจ๊ะพี่ธรรมดาของธรรมชาติเออไม่ได้ไม่เห็นคอมเมนต์พี่นานแล้วนะ ย้อนหลังกลับไปดูย้อนกลับไปดูได้นะคะไลฟ์สดย้อนกลับไปดูได้สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันที่แคปชั่นเรามีบอกนะคะ เบอร์โทรติดต่อก็เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะคะ และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด จ้าพี่จ๋าเหนื่อยไม่ใช่อะไรขอพักแป๊บนึงเหนื่อย พูดมากปวดปากจังเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เลิกงามยามดีแล้วต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า แล้วก็ไลฟ์หน้าเดี๋ยวอย่างที่ติดติดน้องเป็นต่อไว้เดี๋ยวจะพาดูฮิตาชิเอ้ยฮิตาชิไทซันตอนนี้พี่หมดแล้วลูก ตอนนี้พี่มีแต่ ร้อยยี่สิบ รุ่น สาม กับ ร้อยยี่สิบขีดห้า บี เลยนะคะ ตอนนี้ไทซันเบิดแล้ว เดี๋ยวมีเข้ามาใหม่นะคะ รอก่อน ขออนุญาตนะคะติดไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมท่านใดที่กำลังมองหารถขนาดเล็กนะคะ เราก็มี สามสิบ สามสิบห้า แล้วก็กระโดดไปเป็น เจ็ดสิบ เลยนะคะ ท่านใดที่มองหา สี่สิบ ตอนนี้ยังบอกมีเด้อรอก่อนนะคะ เพราะว่ารถเราค่อนข้างแพงมาก เอ้ย ราคานำเข้าค่อนข้างแพงมากนะคะ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า